คุณเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับถ้ำใหญ่น้ำหนาวหรือเปล่าครับ ถ้ำลึกลับแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ และเล่ากันว่าเป็นเส้นทางเข้าสู่เมืองบาดาล อาณาจักรของพญานาค ในอดีตบริเวณนี้เคยมีหมู่บ้านเก่าแก่ที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทุกปีในเดือนหกจะมีการทำบุญครั้งใหญ่ และทุกปีจะมีแขกพิเศษมาร่วมงาน นั่นก็คือพญานาคและบริวารของพวกเขา พวกเขาจะแปลงกายเป็นมนุษย์ แต่งกายงดงาม และถือขันทองคำที่ใส่อาหารมาร่วมงานบุญด้วย แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ขันทองคำของพญานาคหายไป ทุกคนช่วยกันค้นหาแต่ก็ไม่พบ จนสุดท้ายก็มีเรื่องเล่าว่าเป็นสามเณรรูปหนึ่งที่ขโมยขันทองไป พญานาคโกรธมาก ประกาศว่าจะไม่มาร่วมงานบุญกับชาวบ้านอีก และเมื่อพวกเขาเลื้อยกลับลงถ้ำก็เกิดเสียงกึกก้อง แผ่นดินสะเทือน วัดบ้านธาตุและหมู่บ้านรอบๆถูกกลืนกินลงไปในพริบตา ผู้คนหนีเอาชีวิตรอด แต่สามเณรที่ขโมยขันทองคำพยายามขึ้นหนีวิ่งขึ้นไปบนถ้ำใหญ่ เขาวิ่งไปได้ไม่กี่ก้าว พื้นดินก็ยุบตัวลง กลายเป็นหลุมเณรหรือหลุมหินที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านจึงจัดงานบุญบั้งไฟในเดือนแปดของทุกปี เพื่อบูชาพญานาค และขอให้ท่านปกปักรักษา และประทานฝนให้ตกตามฤดูกาล ทุกวันนี้ถ้ำใหญ่น้ำหนาวยังคงเป็นสถานที่ลึกลับที่ภายในเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยที่สวยงาม มีลำธารน้ำเย็นที่ไม่เคยแห้งเหือด และถ้าเดินลึกเข้าไปกว่า สี่ กิโลเมตร บางคนเชื่อว่าลึกลงไปในนั้น อาจจะเป็นเส้นทางสู่เมืองบาดาลจริงๆ